ยังมีในส่วนของ MU-X ค่ะคุณลูกค้า MU-X รถเอกลักษณ์แห่งเอกสิทธิ์นะคะ 3.0 Elegant ประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ พร้อมกับระบบรักษาความปลอดภัยนะคะถุงลมนิรภัยถึง 6 จุดด้วยกัน นอกจากนี้นะคะ ยังหรูหราลงตัวพร้อมกับความแข็งแกร่งค่ะ แล้วก็ให้คุณลูกค้าได้มานะคะ ขนสัมภาระได้เยอะแยะอีกเช่นกันค่ะ นอกจากนี้นะคะยังขอประกาศนิดนึงค่ะ วันงานนะคะวันที่ 29 กรกฎาคมนี้นะคะ 10 โมงครึ่งเป็นต้นไปที่โชว์รูมอีซูซุเสนียนต์นครสวรรค์สำนักงานใหญ่นะคะ กับกิจกรรมงานเสนียนต์นะคะ Number One ฉลองยอดขายอันดับ 1 แชมป์กลางปี 8 ปีซ้อนแล้วค่ะนะคะ ภายในงานก็จะแจกทองฟรีทุกชั่วโมง พร้อมกับเกมตะลุยวอล์กแรลลี่แจกเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ นอกจากนี้ยังพบกับพริตตี้สาวสวยน่ารักน่ารักนะคะ กับพวกนางเราก็ไปเล่นงานนะคะ ภายในงานก็จะมีในส่วนของกิจกรรมอาหารฟรี เครื่องดื่มฟรีนะคะ ให้กับพ่อแม่พี่น้องตลอดทั้งงานเลยด้วย